มาอีกแล้วมาเบิ่งสวน มากับพระเอก <laughs> มากับสามีนะคะ มาเลาะเบิ่งสวน <coughs> ยังบ่ทันได้แดง คันมันแดงคันมันสุกเนาะก็สิมาอีก มาอัปเดต งามปานดอกไม้พู้นแหละ ไม่อยากจะพาก ไม่อยากจะพรรณนาให้ดูเองนะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าสิปลูกบักเผ็ดเนาะ ฮอดยามปลูกบักเผ็ดกับปลูกสาลี ปลูกมันแก้ว มันด้าง ปลูกแตงโม ปลูกอิหยัง เขาเอิ้นอิหยัง หมากงา โอ้ กล้องก็บ่ชัดพี่น้องเอ้ย 咦，谁看你？你个不是明星，我天呐，拍一点点都没事了。ซุมนี้มันกำลังสิกำลังสิสุกเนาะ เห็นบ่งามบ่พี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่ม คือดอกไม้เลย